คุณอนุทิน ชาญวีรกุล ท่านเป็นคนที่เกาะกระแสอย่างเดียว เนื้อหาสาระไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นคนที่พื้นฐานความคิดไม่มี คิดอย่างเดียวประชาชนชอบเรื่องอะไร ก็จะไปในแนวทางนั้น เพื่อให้ประชาชนพอใจ ก่อนตอนเป็นฝ่ายค้านเห็นประชาชน และพวกผมไม่เอา MOU 2543 244 ก็กระโดดเกาะกระแสทันทีเลย กระโดดเกาะกระแสทันที ไม่ว่าจะตัวอนุทินเองก็พูดว่าไม่เอา MOU 2543 244 มีหนำซ้ำแล้วเนวินยังส่งลูกชายสุดที่รักออกมา ซัดตูมไปเลยว่า ไม่เอา MOU 2543 244 แล้วเป็นยังไง พอเป็นรัฐบาลทันทีเลยลิ้นสี่แฉก ไม่ใช่สองแฉกนะ ลิ้นแผลบออกมาแผลบเนี่ยมีสี่แฉก บอกไม่ได้เรื่องนี้ต้องถามประชาชนอยู่ ผสมกับบวรศักดิ์อุวรรณโณที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ ผีกระโดงเข้ากันได้พอดีเลย ถ้าอย่างนั้นต้องทำประชามติ ก็คืออะไรล่ะท่านผู้ชม ยื้อเวลาซื้อเวลา